เอ๊ะ คู่นี้หรือผีจะผลักจริง เก้า สุภัสรา พีช พชร มีงอนมีง้อกันด้วย ชักจะมีกลิ่นตุตุซะแล้วสำหรับคู่พระนางรากแก้ว พีช พชร และเก้า สุภัสรา เหตุมีประเด็นให้แฟนๆ ตามลุ้นตามกรี๊ดกันมาเป็นระยะระยะ ล่าสุดมีเรื่องให้ต่อมเผือกชาวเน็ตสั่นยิกยิกอีกรอบ เมื่อหนุ่มพีชลงภาพขณะไปเที่ยวญี่ปุ่น พร้อมแคปชั่นอวยพรปีใหม่ว่า Happy New Year 2023 Love you all #รักนะเป็ดโง่ แล้วสาวเก้าก็เข้ามาส่งคอมเมนต์งอนๆ พร้อมแซวว่าแหน่แหน่ไปกับใคร เล่นเอาพีชต้องรีบง้อ เอ้ย รีบชี้แจงอย่างไวว่าก็ไม่เห็นจะมาเลย ก็เลยต้องไปกะคุณสกาย เก้าตอบว่า @พีช_พชร ทำมาเป็ง ส่วนพีชตอบกลับว่า @สุภัสรา_sp อย่ามางอน เอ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 มีงอนมีง้อกันอย่างนี้ มันชักจะไม่ใช่เพื่อนปกติแล้วนะ หรือจะเกิดเหตุผีผลักขึ้นแล้วจริงๆ เอ้ย เคลียร์ข่าวด่วนๆเลยจ้า